จะรู้คือ
รีวิวหนังสือลาฟอร่า ตอนลาฟอร่าครีมมี่คาเฟ่เราไม่ได้จะมาอ่านให้ฟังแค่รีวิวนะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ขับเก๋ๆของเพื่อนใหม่
เคยเจอแบบนี้อาจารย์ครับไม่ครับคือ
เนี่ย
ผมแค่คิดชมเลยเนาะคือผมแค่
เราจะให้คุณดูเลยนะ
บังคับใครเลยไม่เคย
คุณดูของเราให้หมดเลย ดูตั้งแต่อันแรกแต่กาแฟ
จะบอกคุณชมว่าผมแค่
มันจะเกี่ยวกับกาแฟจริงๆโนซาริก็เวอร์เนาะ
เท่านั้น โอกาส
นี่อันที่ตัวที่เวอร์เกินมันหลอนนะแต่มันเวอร์อะ ตัวที่เราชอบก็จะเป็นตัวเนี้ย
บอกคุณว่า
ที่ว่า
เพียงข้ามน้องครอบครัว
ไลล่ากาเซีย เนี่ยอีนี่มีตั้งแต่ตอนฝรั่งเศส ไลล่าเป็นตัวละครที่คิด อันเนี้ยนักทีมงานนะคิด
อาจารย์วราวุธมีอะไรอยากจะถามอาจารย์
ประวัติ
ในฐานะนัก
ให้อ่านกันเลยน้อง
บอกว่าสามสามตัวมา
ไม่ใช่แล้วก็จบเลยนะคะ
สามตัวมาหนึ่ง
จบเลยนะคะ
ก็คืออย่าง สูง